วิดีโอนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการเทรดทำกำไรด้วยเครื่องมือเพียงสองตัวเท่านั้นนะคะก็คือเส้น เอส เอ็ม เอ นะคะแล้วก็เส้น Sto นะคะวิธีการทำกำไรนะคะจะเป็นยังไงจะใช้ยังไงเดี๋ยวพาไปดูกันนะคะก่อนอื่นจะพาไปดูผลลัพธ์ก่อนนะคะว่าสามารถทำกำไรได้ยังไงนะคะแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นการปั้นเงินจากคนทุนน้อยนะคะก็คือขั้นต่ำในการฝากนะคะก็คือสิบดอลลาร์นะคะจากสิบดอลลาร์ไปสี่สิบดอลลาร์จากสิบดอลลาร์ไปหกสิบดอลลาร์นะคะจะทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะเป็นหน้าตารางการถอนนะคะว่าเราอะถอนไปแล้วยอดเท่าไหร่บ้างนะคะแล้วก็ในวันที่สี่เดือนสี่นะคะอยู่ที่หกสิบห้าดอลลาร์นะคะตัวฝากไปอยู่ที่สิบดอลลาร์นะคะแล้วก็ปั้นมาประมาณ สองถึงสาม วันเทคนิคนี้นะคะสามารถปั้นจากทุนน้อยไปได้นะคะเทคนิคนี้นะคะสามารถเทรดได้ทั้งในคอมพิวเตอร์แล้วก็ในมือถือเลยบ้านนะคะมือถือเราติดตัวแล้วก็เทรดง่ายเทรดสบายนะคะมันสามารถทำได้เหมือนกับคอมพิวเตอร์เลยแต่ว่าการมุมมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะในคอมพิวเตอร์อาจจะมองได้กว้างกว่าแล้วก็ละเอียดกว่านะคะแต่เทคนิคนี้เราสามารถเทรดได้ทั้งในมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์เลยก่อนอื่นเลยนะคะให้ทุกคนดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรมตัวนี้นะคะได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยหรือว่าถ้าใครหาไม่เจอนะคะก็จะอยู่ที่โพสต์ปักหมุดนะคะแอลใส่รายละเอียดไว้ให้หมดแล้วนะคะท่านใดนะคะที่ใช้ในมือถือเปิดอยู่นะคะเราสามารถคลิกลิงก์ดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้เลยนะคะจะเห็นได้ว่ามันจะมีคำว่าสำหรับมือถือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่นี่นะคะเราสามารถกดลิงก์เข้าไปได้เลยค่ะแล้วก็เราก็กดจาก Safari หรือว่าแอป Chrome ก็ได้นะคะใครจะเป็น Android หรือเป็น iOS อะค่ะแล้วแต่เลยนะคะอันนี้เอากดไปที่ Chrome นะคะทีนี้เขาก็จะเด้งไปที่ App Store หรือว่า Play Store ของเรานะคะแล้วก็เด้งมาที่ตัวแอปเราสามารถกดดาวน์โหลดและติดตั้งได้เลยนะคะใครที่ดาวน์โหลดและติดตั้งเรียบร้อยแล้วค่ะมันจะขึ้นคำว่าเปิดเนาะเราก็กดไปที่เปิดได้เลยค่ะหน้าตามาแล้วนะคะให้เราสมัครด้วย อีเมลนะคะง่ายที่สุดเลยเนาะก็คือใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะให้กดตรงคำว่าลงทะเบียนนะคะเขาก็จะมีให้ใส่อีเมลแล้วก็ติดตั้งรหัสผ่านได้เลยค่ะง่ายๆแค่นี้เราก็สามารถติดตั้งโปรแกรม Pocket Option ได้เรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้เราก็จะมีบัญชีทดลองเงินทดลองฟรีให้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์นะคะเราสามารถเอาเงินบัญชี demo ตัวนี้บัญชีทดลองเนี่ยค่ะไปสามารถเทรดเล่นได้เลยว่าที่กำลังจะดูต่อไปเนี่ยค่ะมันทำกำไรได้จริงๆไหมแล้วมันสามารถปั้นจากทุนน้อยๆเนี่ยไปได้จริงๆหรือเปล่าสำหรับการทำกำไรกับ Pocket Option นะคะจะเป็นการคาดการณ์ว่ากราฟจะจบสูงหรือต่ำกว่านะคะของกำไรนะคะให้เรามาดูตรงนี้เลยนะคะ ที่เขาเขียนว่าการจ่ายเงินนะคะว่าเราจะได้กำไรอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะปัจจุบันตอนนี้โบกให้กำไรอยู่ที่บวก เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งกำไรตรงนี้มันจะแตกต่างกันนะแล้วแต่ระยะเวลาแล้วแต่ว่าโบกอะค่ะเขาจะให้เราอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะอันนี้โบกเป็นคนกำหนดนะคะความหมายของกำไรนะคะก็คือเมื่อเราลงเงินไปเท่าไหร่เราจะได้กำไรบวกอยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เราดูง่ายๆเลยค่ะเราไม่ต้องไปคำนวณอะไรยากๆเลยนะเราดูง่ายเลยนะก็คือเมื่อเราใส่ไปตรงช่องจำนวนเงินค่ะว่าเราใส่ไปอย่างในนี้เราใส่ไปสองร้อยเหรียญนะคะกำไรอยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะมันจะได้กำไรทั้งหมด หนึ่งร้ ร้อยแปดสิบสี่ เหรียญนะคะ อันนี้ก็คือกำไรที่เราจะได้ การจ่ายเงินครั้งนี้เขาจะจ่ายถ้ากรณีที่เราชนะนะคะ เราจะได้เงินทั้งหมด สามร้อยแปดสิบสี่ เหรียญก็คือต้นทุนบวกกับกำไรนะคะ การทำกำไรกับ Pocket Option ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ก็คืออันนี้มันเป็นการคาดการณ์นะคะ ว่ากราฟจะขึ้นหรือลงนะคะ แล้วกราฟจะจบสูงหรือต่ำกว่าตำแหน่งที่เรากดแค่นี้เราก็ได้กำไรแล้ว จะซื้อขึ้นกราฟจบสูงกว่า เท่ากับเราได้กำไร เมื่อเราซื้อลงกราฟจบต่ำกว่า เราก็ได้กำไรคาดการณ์ถูกต้องค่ะ เราก็จะได้กำไรทั้งเงินต้นนะคะ แล้วก็กำไร แต่ถ้าเราคาดการณ์ผิดอะค่ะ เราก็จะเสียเฉพาะทุนที่เราลงไปในไม้นั้นๆนะเติมเงินนะคะก็ไม่ยากเลยนะคะสำหรับ Pocket Option เนี่ยทางให้เราเติมเงินได้หลากหลายมากเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะว่าวิธีการเติมเงินเติมยังไงนะคะ ผ่านทั้ง คิว อาร์ Code นะคะ พร้อมเพย์ธนาคารนะคะ แล้วก็คริปโต แล้วก็ผ่านบัตรเครดิตนะคะ ได้ทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ว่าวิธีการเติมเงินเติมยังไงนะคะ เราเข้าไปที่จุดจุดสามจุดตรงนี้นะคะ ไปตรงที่การเงินนะคะ เราไปที่ฝากเงินนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะขึ้นมาให้แล้วว่าเราสามารถเลือกระบบการชำระเงินของคุณได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น credit card นะคะ หรือว่า e-payment นะคะ ธนาคารไทยนะคะ ของไทยเนี่ยผ่านง่ายค่ะ สามารถผ่าน คิว อาร์ code ได้เลยง่ายๆ สแกนได้นะคะ แล้วก็โอนผ่านธนาคารทางไทยได้นะคะสำหรับใครที่เป็นสายคริปโตนะคะ หรือว่ามีคริปโตอยู่แล้วแล้วอยากเจียดเงินลองมาเล่น option ดูค่ะ อันนี้ก็สามารถใช้เงินโอนจากคริปโตมาได้เลยนะอลองแล้วนะคะ ใช้ ยู เอส ดี ที ใช้ Ethereum ใช้ บี ที ซี ได้นะคะเป็นเนี่ยค่ะ ยู เอส ดี ที ที่เป็น ที อาร์ ซี ยี่สิบ ก็คือเป็น chain ของ ที อาร์ ซี นะคะ โอนออกได้สบายเลย โอนเป็น ยู เอส ดี ที โอนเข้าเป็น ยู เอส ดี ที โอนออกเป็น ยู เอส ดี ที หรือ บี ยู เอส ดี อะไรก็ได้อย่างนี้นะคะ เป็นชิบะยังมีเลยอ่ะ เออ ขั้นต่ำในการฝากนะคะ แค่ ห้า ดอลลาร์เท่านั้นนะคะ ก็คือตีเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะคะสำหรับใครที่มีทุนน้อยจริงๆ แล้วอยากลองด้วยเงินจริงอันนี้ให้เราบอกไว้ก่อนนะคะ ให้เราลองเทรดด้วย demo ก่อนเนาะ เมื่อเรามั่นใจแล้วค่ะ เราค่อยลงเงินจริง เราลงที่ ห้า ดอลลาร์ ใครอยากลองฝากฝากได้เลยนะคะ ก็คือแล้วก็ไม่มีค่าคอมมิชชั่นนะคะ ตอนที่ลองถอนออกอะค่ะ ไม่มีค่าคอมมิชชั่นอะไร แต่ถ้าถอนออกเป็นเงินไทยอะค่ะ ก็สวิงตามค่าเงินณเวลานั้นๆนะคะ ส่วนคริปโตถอนออกร้อยเหรียญพันเหรียญก็คือได้เท่าเท่ากันเลย ไม่มีการหักค่าธรรมเนียมใดๆนะคะ เงินที่ถอนขั้นต่ำนะคะ สิบ ดอลลาร์ แต่ว่าถ้าเป็นธนาคารไทยอะค่ะ มันจะอยู่ที่ ยี่สิบ ดอลลาร์นะคะ เดี๋ยวกดหน้าถอนให้ดู ไปที่การเงินเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปที่ถอนเงินนะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นการโอนผ่านธนาคารนะคะจำนวนเงินขั้นต่ำเขาจะอยู่ที่ ยี่สิบ ดอลลาร์นะคะ เราสามารถโอนได้ทุกธนาคารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรุงไทย เอส ซี บี กรุงเทพนะคะ กรุงศรีกสิกรนะคะ ที เอ็ม บี ซี ไอ เอ็ม บี นะคะ บางคนอาจจะยังสงสัยนะคะว่า Pocket Option มันสามารถทำกำไรได้ยังไงในเมื่อเรา เราลองดูแล้วค่ะ มันก็เป็นแค่การแบบเหมือนการคาดเดาว่าซื้อขึ้นซื้อลงก็คืออัตราการชนะค่ะอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ เลย แน่นอนนะคะ วันนี้เราจะพามาดูกันว่าเราจะทำยังไงให้เราเข้าได้แม่นยำมากขึ้นนะคะ ง่ายเลยนะคะ ก็คือทำยังไงให้เราชนะมากกว่าแพ้ ซึ่งเมื่อเราชนะมากกว่าแพ้ค่ะ เราก็จะมีกำไรแล้ว เอาจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องชนะทุกไม้เลยนะคะ แค่เราชนะมากกว่าแพ้ค่ะ เราก็สามารถทำกำไรบนตลาดออปชันได้แล้วนะดูกันค่ะว่าเทคนิคนี้มีวิธีการทำกำไรยังไงนะคะ เทคนิคที่ใช้นะคะ ก็จะมีแค่เครื่องมือสองตัวเท่านั้นก็คือเส้น เอส เอ็ม เอ นะคะ แล้วก็เส้น Stochastic นะคะนะคะ ให้เลือกประเภทของกราฟเลือกยังไงใช่ไหมคะ เราแอปนะคะ เราจะเห็นจุดจุดสามจุดนะคะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราจะเห็นตัวแท่งเทียนตัวแรกเลยนะคะ ให้เรากดไปที่ตัวแรกเลยอ่ะทีนี้มันจะขึ้นคำว่าประเภทแผนภูมิ แล้วก็กรอบระยะเวลามานะคะ อันดับแรกให้เราไปเลือกที่ประเภทแผนภูมิก่อนนะคะ ครั้งนี้เราใช้แบบแท่งเทียนปกตินะคะ ให้เราคลิกไปที่แท่งเทียน หลังจากนั้นนะคะ ให้เลือกตัวเปิดนาฬิกาจับเวลาและเปิดใช้แถบเลื่อนอัตโนมัติด้วยนะคะ เลือกเสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปที่กรอบเวลาค่ะ กรอบเวลาครั้งนี้เราจะใช้แท่งเทียนอยู่ที่ เอส สามสิบ ก็คือแท่งเทียนละ สามสิบ วินาทีนะคะ เรากดไปเลยจ้ะ อ่ะเราก็ได้แท่งเทียนมาแล้ว แท่งเทียนก็จะนั้นเราไปเลือกที่ตัวชี้วัดหรือเครื่องมือของเรานะคะ ก็คือเป็นตัวที่สองนะคะ ตัวนี้ ให้เราเลือกเป็น moving average ค่ะอ่าเพื่อความประหยัดเวลาของเราแล้วเราไม่งงนะ เราจะใช้ moving average ทั้งหมด สาม เส้นนะคะ ให้เราคลิกไปเลยที่ moving average ค่ะจำนวน สาม ครั้ง หนึ่ง สอง สาม แล้วเรากดปิดนะคะ หลังจากนั้นเราจะได้ตรงนี้ค่ะเขาจะขึ้นมาว่า moving average ทั้งหมด สาม อันนะคะ เราให้เราเลือกไปที่อันแรกค่ะ ไปที่ตัวดินสอ อ่ะตรง input นะคะ ตัวแรกให้เลือกอยู่ที่ ยี่สิบหก ค่ะ moving average เลือกเป็น เอส เอ็ม เอ ตามปกตินะคะ สไตล์นะคะ ให้เลือกเป็นสีเขียว ความหนาอยู่ที่ หนึ่ง พี เอ็กซ์ เหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็กดบันทึกนะเราอย่าลืมกดบันทึกนะคะ อ่ะต่อมานะคะ เป็นอันที่สองนะคะ ก็คือกดไปที่รูปดินสอเหมือนเดิม ระยะเวลานะคะ เปลี่ยนเป็น ห้าสิบ นะคะ แล้วก็สไตล์เปลี่ยนเป็นสีแดง ความหนาอยู่ที่ หนึ่ง เหมือนเดิมค่ะ บันทึก อ่ะ เส้นที่สามนะคะ เราจะเลือกเป็น moving average แล้วก็ตัวดินสอปุ๊บ ทีนี้เราจะเลือกเป็น สองร้อย นะคะ สไตล์เลือกเป็นสีขาว ทีนี้ขอขยับความหนาเป็น สอง นะคะ แล้วก็บันทึกจ้ะ เราก็จะได้เส้น เอส เอ็ม เอ มาทั้งหมด สาม เส้นแล้ว และทีนี้เราจะเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Sto นะคะ เราเข้าไปที่เดิมก็คือจุดจุดสามจุดนะคะ เข้าไปที่ตัวชี้วัดนะคะ และเราเลือกคำว่า Sto นะคะ เราก็จะได้ Sto มาแล้วด้านล่างนะคะ ทีนี้อ่ะแล้วเราจะแก้ยังไง แก้ไขยังไงนะคะ เห็นตัวลูกศรไหมคะ เรากดไปเลยค่ะ Stochastic นะคะ มันจะขึ้นมา สิบสี่ สาม สาม ทีนี้จะขออนุญาตเปลี่ยนนะคะ ก็คือกดไปที่ดินสอนะคะ แล้วเลือกตัวแรกให้เปลี่ยนเป็น ห้า สาม สาม นะคะ สไตล์นะคะ ให้เปลี่ยนตรง แปดสิบ นะคะ เป็นสีเขียว จะใช้เขียวไหนก็ได้ อันนี้เขียวเดิมก็ได้นะคะ ส่วน ยี่สิบ เนี่ยค่ะ ให้เปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็กดบันทึก อ่ะ เราก็จะได้แล้วนะคะ ก็คือมี moving average สาม เส้นนะคะ แล้วก็ stochastic เทคนิคการเทรดของเรานะคะ ก็คือเราก็จะรอนะคะ ให้กราฟเกิดลักษณะหน้าตาแบบนี้ก่อนนะคะ ก็คือเส้น สาม เส้นเรียงตัวกันนะคะ ก็คือมีเขียวแดงแล้วก็ขาวนะคะ ถ้าเป็นขาขึ้นเนี่ยให้เส้นทั้ง สาม เส้นนะคะกางออกแบบนี้เลยนะคะ ก็คือ ทำไมถึงต้องรอให้กางออก เพราะว่าเป็นการแสดงถึงเทรนขาขึ้นที่แข็งแรงนะคะค่ะเราจะเล่นแบบตามเทรนนะคะ เราจะไม่สวนเทรนนะ ให้ทุกคนจำคำนี้ไว้นะคะ คือ trend to friend นะคะ คือเพื่อนที่ดีที่สุดนะคะ เราจะไม่สวนเทรนนะ ต่อให้มันขึ้นขึ้นสูงแล้ว เรารู้สึกว่าเฮ้ยสูงแล้วมันต้องมันต้องย่อมันต้องลง มันไปได้อีก <laughs> ถ้าเทรนขาขึ้นนะคะ ถ้าเมื่อเมื่อไหร่ที่มันเป็นเทรนนะคะ ให้เรารอย่อแล้วเราเข้าตามเทรนหลักนี่นะคะ เส้นสามเส้นเนี่ยกางออกสวยชัดเจนเลยนะคะ ก็คือรู้แล้วว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ แต่จุดที่เราจะเข้าเราจะเข้าตรงไหนนะคะ นั่นก็คือเป็นหน้าที่ของตัว Sto นะคะ ให้เรามาดูที่ Sto นะคะว่าเขาเนี่ยตัดแตะที่เส้นสีแดง ก็คือ Sto แตะเส้นสีแดงด้านล่างนะคะ แล้วเราก็เข้านะคะ เทคนิคนี้นะคะ อัตราการชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ เลย ถ้ายิ่งเป็นเทรนนะคะ เวลาที่เขาเทรนเขาส่งอะค่ะ มันจะส่งได้แรงแล้วก็ไกลขึ้นนะคะ จากกราฟนี้เราจะเห็นเลยว่ามันได้เปรียบจริงๆ เห็นไหมคะ ก็คือเส้น สาม เส้นเรียงตัวกัน Sto แตะเส้นสีแดงด้านล่างและตัดขึ้นนะคะ ที่เราเข้าจุดนี้ที่เราเข้าเราก็ชนะนะคะ ลงก็เหมือนกันนะคะ ก็คือเส้น สาม เส้นเรียงตัวกัน แต่เป็นเส้น สาม เส้นเรียงตัวกันในขาลงนะคะ ก็คือสีขาวอยู่ด้านบน สีแดงแล้วก็สีเขียวนะคะ เดี๋ยวลองหากราฟให้นะคะ ตัวอย่างของเทรนขาลงกันนะคะ ว่าเราจะซื้อลงเราจะซื้อยังไงนะคะหนึ่งมาแล้วนะคะ ก็คือเส้น สาม เส้นเรียงตัวกันนะคะ ก็คือสีขาวสีแดงสีเขียวในเทรนขาลงนะ สีขาวอยู่ด้านบนนะคะ หลังจากนั้นเงื่อนไขที่สองค่ะ ก็คือรอ Sto นะคะ แตะเส้นสีเขียวด้านบนเราทำการกดซื้อลงนะคะ เพราะว่ามันเป็นเทรนขาลงนะถ้าเขายังไม่เกิดอะค่ะ เราก็ต้องรอไปนะ เพราะว่าบางครั้งอะค่ะกราฟมันอาจจะไม่ได้เกิดถี่หรือมันไม่ได้เกิดบ่อย อาจจะต้องมีรอ หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงแล้วแต่นะคะ ในอัตราการชนะของเทคนิคนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าเป็นการเล่นตามเทรนนะ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูในออเดอร์จริงกันค่ะว่าวิธีการกดกดยังไง วิธีการดูดูยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
จากภาพออเดอร์นะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่ากราฟเข้าเงื่อนไขทุกอย่างเลยนะคะ นั่นก็คือเงื่อนไขข้อที่หนึ่งนะคะ เส้น เอส เอ็ม เอ สาม เส้นเรียงตัวกันแสดงให้เห็นถึงสถานะของเทรนขาลงที่ชัดเจนนะคะ เงื่อนไขข้อที่สองนะคะ ก็คือ Sto นะคะ ตัดอยู่ด้านบน ตัดหรือแตะเส้นสีเขียวนะคะ หลังจากนั้นให้เราทำการซื้อลงนะคะ เพราะเนื่องจากครั้งนี้เป็นเทรนขาลงที่เราดูจากเส้น เอส เอ็ม เอ ทั้งสามเส้นนะคะ อ่ะกดไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูผลลัพธ์กันนะคะว่าผลลัพธ์จะเป็นไปตามที่เราคาดการณ์หรือไม่นะคะ ครั้งนี้ทั้งนั้นที่เรากดก็คือเข้าเงื่อนไขทั้งสองเงื่อนไขเลยนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ เส้น เอส เอ็ม เอ เรียงตัวกันแสดงให้เห็นถึง เทรนขาลงที่ชัดเจนนะคะอ่ะเรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ ว่ามันจะเข้าเงื่อนไข และผลลัพธ์จะเป็นตามที่เราคาดการณ์หรือไม่นะคะ เราลองมาดูกันค่ะ โอเค เราลุ้นไปด้วยกันเนาะว่าเราจะชนะไหมอ่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวดู สอง หนึ่ง ศูนย์ โอเค ชนะนะคะออเดอร์นี้ เดี๋ยวพามาดูออเดอร์ถัดไปนะคะ เป็นยังคงเป็นเทรนขาลงเหมือนกันนะคะ เพราะว่ากราฟตอนนี้ยังเป็นเทรนขาลงที่แข็งแรงเลยนะคะ อันนี้เข้าเงื่อนไขไหมถามว่าเข้าเงื่อนไขไหมเข้านะคะ ก็คือ เส้น เอส เอ็ม เอ นะคะ สามเส้นเรียงตัวกันแต่มันเพิ่งเพิ่งเป็นการเกิดจากต้นเทรนนะคะ ซึ่งมันอาจจะมีการผิดพลาดก็ได้ออเดอร์นี้เสี่ยงนะคะ ถามว่าเสี่ยงไหมเสี่ยงนะ เพราะว่าเส้นมันเพิ่งตัดกันนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้เรียงตัวสวยงามแบบภาพที่แล้วนะคะ แต่อันนี้เรากดไปแล้วเรามาลองดูกันว่า เราจะชนะตามที่เราคาดการณ์หรือไม่นะคะ ครั้งนี้ที่เรากดก็คือ หนึ่ง เงื่อนไขนะคะ เส้น เอส เอ็ม เอ เรียงตัวกันนะคะ แสดงให้เห็นถึงฐานะเทรนขาลงที่ชัดเจนนะคะ สอง Sto ตัดหรือแตะเส้นสีเขียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อีก สิบเก้า วินาทีเราจะชนะหรือไม่นะคะ อันนี้เราเล่นแท่งเทียน สามสิบ วินาทีนะคะ ทีนี้แท่งหนึ่งเนี่ยมันจะจบอยู่ที่ สามสิบ วินะคะ เรามาดูกัน เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง ชนะนะคะ
สรุปให้อีกทีนะคะในเรื่องของเทคนิคนะคะ ก็คือทั้งหมดมีทั้งหมด สอง เงื่อนไขนะคะ ก็คือกรณีที่เราจะซื้อขึ้นนะคะ หนึ่ง เส้น เอส เอ็ม เอ นะคะ สาม เส้นเรียงตัวกัน ก็คือมีเขียวแดงขาวขาวอยู่ด้านล่างนะคะ เรียงตัวกลางออก จุดสองนะคะ จุดที่เราจะเข้าเป็นการ confirm ว่าเราจะเข้าก็คือ Sto นะคะ เส้น Sto ลงมาแตะเส้นสีแดงนะคะ ให้เรากดซื้อขึ้นเพื่อตามเทรนเป็นเทรนขาขึ้นนะคะอ่ะในกรณีที่เราจะซื้อลงนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ เงื่อนไขที่หนึ่งก็คือเส้น เอส เอ็ม เอ สาม เส้นนะคะ กางออกและเรียงตัวลงเส้นสีขาวอยู่ด้านบนนะคะ ขาวแดงเขียวนะคะ และเงื่อนไขข้อที่สองก็คือ Sto แตะเส้นสีเขียวด้านบนนะคะ เราจะทำการซื้อลงนะคะ อันนี้จะเป็นเทคนิคการเข้าแล้วก็วิธีการเข้าเงื่อนไขการเข้าทั้งหมดเลยนะคะ จะมีทั้งหมดอยู่ที่สองเงื่อนไขนะคะ มีเครื่องมืออยู่ที่สองตัวเหมือนกันนะคะการถอนนะคะว่าเราจะกดถอนออกได้ยังไงนะคะ แล้วก็วิธีการถอนถอนยังไงเร็วช้าขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ วิธีการถอนถอนยังไงบ้างเนาะขีดขีดสามขีดนะคะ ไปที่การเงินค่ะ แล้วก็ไปที่ตัวการถอนนะคะ หลังจากนั้นก็เหมือนเดิม เราก็ดูว่าเราจะถอนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็โอนอ่าเราฝากเข้ามาด้วยวิธีการไหน เราก็โอนออกด้วยวิธีการนั้นนะคะ อย่างอันนี้โอนอ่าโอนเข้ามาด้วยธนาคารนะคะ ก็โอนออกด้วยธนาคารนะคะ เลือกธนาคาร เลือกบัญชี ใส่ชื่อเบอร์บัญชีนะคะ แล้วก็ จำนวนเงินที่เราจะถอนออกนะคะ หลังจากนั้นตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องแล้วเราก็กดส่งยืนยันค่ะ แค่จะถอนออกเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เขาตรวจสอบนะคะ เพื่อให้เขาโอนเงินเข้าให้เราค่ะมั่งค่ะสำหรับเทคนิคนี้ไม่ยากเลยเนาะก็แต่มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ มันอาจจะไม่ได้มาถี่เพราะว่าเราใช้แท่งเทียน สามสิบ วิอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะมีออเดอร์แบบนานๆมาทีหนึ่งชั่วโมงอาจจะมา สองสาม ครั้งเราสามารถใจเย็นขึ้นแล้วก็รอออเดอร์ได้นะคะ ก็มีข้อสงสัยหรือว่าต้องการสอบถามอะไรเพิ่มเติมค่ะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็ลิงก์สมัครดาวน์โหลดโปรแกรมนะคะ อยู่ที่วิดีโอนี้แล้วหรือว่าอยู่ที่ตรงโพสต์ปักหมุดนะคะ รายละเอียดเงื่อนไขต่างๆเอาไว้ให้หมดแล้วนะคะ แล้วก็ยังไงก็ขอให้โชคดีในการเทรดนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ